สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RosinantE TV ช่องคนรัก Ben10 คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชม 26 ฉากต่อสู้ใน Ben10 ที่ดุเดือดเลือดพล่าน ที่ผมได้คัดมาให้ชมกัน จะมีฉากไหนกันบ้าง ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แน่นอนว่าอีกหนึ่งจุดขายของ Ben10 เนี่ยก็คือฉากต่อสู้ ก็เขาเป็นการ์ตูนแอคชั่นอะเนอะแต่ฉากสู้ใน Ben10 เนี่ยมันจะไม่ใช่การต่อสู้แบบเวอร์วังที่มีท่าไม้ตายสุดอลังการ หรือเลือดสาดกระเซ็นเหมือนอย่างในอนิเมะญี่ปุ่นหรือการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องอื่นๆนะครับการต่อสู้ใน Ben10 ส่วนใหญ่จะเป็นการต่อสู้ที่ดูง่าย ดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ 26 ฉากต่อไปนี้ก็จะเป็นฉากต่อสู้ที่ดุเดือดและไม่ควรพลาดชมมันอย่างยิ่ง ซึ่งผมก็จะคัดมาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมเองล้วนๆเลย อาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคนก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันที่ฉากแรกกับอันดับที่ 26 เบนปะทะแคชในตอน The Gauntlet เรื่องราวของตอนนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับการที่แคชซึ่งเป็นทั้งเพื่อนและคู่อริของเบนสมัยเด็กได้ถูกเทคโนโลยีของเทคาดอนเข้าครอบงำจนพี่แกกลายเป็นจักรกลสังหารควบคุมตัวเองไม่ได้ แถมยังโชว์เทพด้วยการอัดเควินซะหมดสภาพเลย เบนเลยต้องออกโรงเองในฐานะโคมาสโตนซึ่งแคชที่พยายามจะยิงลำแสงใส่โคมาสโตนก็ถูกโคมาสโตนดูดซับเอาไว้และยิงลำแสงสวนกลับไปอย่างเท่เลย ซึ่งการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับเพราะสุดท้ายเบนก็ชนะด้วยการเรียกสติแคชกลับคืนมาจนหลุดพ้นจากการครอบงำของหุ่นเทคาดอนมาได้ อันดับที่ 25 เควินปะทะพาราด็อกซ์ในตอนพาราด็อกซ์อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนับเป็นการต่อสู้ดีไหมนะ แต่ผมรู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวกับการเปิดตัวครั้งแรกของศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ที่พี่แกมาโชว์เทพด้วยการเดินกินลมชมวิวที่แม้เควินจะวิ่งตามยังไงก็วิ่งตามไม่ทันทั้งๆที่เฮียพาราด็อกซ์แกแค่เดินแท้ๆถึงจะเป็นซีนเล็กๆแต่มันก็เป็นการโชว์ให้เห็นเลยครับว่าตัวละครอย่างพาราด็อกซ์อยู่ในระดับที่เราเอื้อมไม่ถึงแน่นอน อันดับที่ 24 เวบิ๊กปะทะเวแบทในตอน The Flux of War Part 2 อีกหนึ่งซีนสุดเฟี้ยวกับการที่เบนแปลงร่างเป็นเวบิ๊กเข้าปะทะกับเวแบทสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ถูกสร้างโดยดร.ไซโคโบสบอกตามตรงว่าซีนนี้เนี่ยให้อารมณ์ของอุลตร้าแมนเต็มๆเลยครับยิ่งซีนที่เบนแปลงร่างเป็นเวบิ๊กในเมืองเนี่ยอย่างเท่เลยอย่างกับซีนในอุลตร้าแมนพาวเวอร์ยังไงอย่างนั้น อันดับที่ 23 เบนปะทะอลันในตอน Above and Beyond EP นี้เป็น EP ที่เล่าเกี่ยวกับการทดสอบของพวกผู้ช่วยช่างประปาทำให้เกิดเหตุการณ์ที่พวกผู้ช่วยต้องต่อสู้กับเบนซึ่งอลันก็เป็นคนที่ได้มีโอกาสดวลตัวต่อตัวกับเบนในฐานะบิ๊กชิลโดยต้องบอกตามตรงเลยครับว่าฝีมือของอลันกับเบนเนี่ยคนละระดับกันเลยเพราะอลันสู้เบนไม่ได้เลยครับแต่ในแง่ของแอนิเมชันเนี่ยผมชอบซีนนี้นะไฟกับน้ำแข็งสู้กันทำออกมาได้สวยงามเลยล่ะครับอันดับที่ 22 อัปเกรดปะทะออโต้ในตอน Auto Motives เรื่องราวในภาค Omniverse กับการปะทะกันของสองสายเทคโนโลยีเมื่อออโต้ AI อัจฉริยะที่รวมร่างตัวเองเข้ากับรถจนเกิดเป็นร่างหุ่นยนต์สร้างความปั่นป่วนไปทั่วเบนเลยงัดอัปเกรดออกมาใช้ ผสานร่างตัวเองเข้ากับรถของเควิน และประกอบร่างใหม่เป็นร่างหุ่นยนต์สุดเฟี้ยว อย่างกับ Transformers แน่นอนว่าคู่ต่อสู้เป็นเครื่องจักร อัปเกรดก็ได้เปรียบกว่าเห็นๆอยู่แล้วครับ ซีนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่ชอบเป็นการส่วนตัว เพราะมันเป็นหุ่นยนต์รถประกอบร่างสู้กัน เหมือนในหนัง Transformers นั่นแหละครับ อันดับที่ 21 ทีมเบนปะทะ Naljian Destructor ในตอน Busy Box กับการปะทะกันของพวกเบน และอาวุธมหาประลัยที่มีระดับเทคโนโลยีเหนือกว่าออมทริกซ์สามารถแปลงเป็นทั้งเบนหรือเควิน หรือแม้แต่แปลงเป็นเอเลี่ยนของเบนก็ยังได้ แถมเหนือกว่าด้วยรูปแบบเอเลี่ยนรวมร่างที่ติดอาวุธทำลายล้าง แต่เห็นเป็นอาวุธอันตรายแบบนี้เนี่ย สุดท้ายในเรื่องก็เปิดเผยว่าจริงๆไอเทมชิ้นนี้มันเป็นแค่ของเล่นของพวกเนาเจียน สิ่งมีชีวิตระดับสูงที่สร้างมันขึ้นมาเพื่อเล่นสนุกสนุกขำๆแม่ทำไปได้นะครับเนี่ย อันดับที่ 20 วิลแก๊กซ์ปะทะเซอร์สแกร์ในตอน Ghost Town เรื่องราวสุดเท่ของวิลแก๊กซ์ที่ปกติจะมาท้าตีท้าต่อยกับเบน แต่ใน EP นี้เฮียแกกลับมาขอให้พวกเบนช่วย เพื่อไปต่อกรกับพวกเซอร์สแกร์และกองทัพแอคโตนิวไลท์ที่มาลุกลานดาวบ้านเกิดของวิลแก๊กซ์มันทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของวายร้ายอย่างวิลแก๊กซ์ในฐานะผู้นำที่รักและพยายามปกป้องประชาชนของตัวเองอย่างถึงที่สุดเลยครับ อันดับที่ 19 เควินปะทะแร็กนาร็อกในตอนเวนเดต้ากับเรื่องราวการล้างแค้นของเควิน เมื่อเควินได้รู้ความจริงว่าวายร้ายอย่างแร็กนาร็อกคือคนที่ฆ่าพ่อแท้ๆของเขาทำให้เควินต้องการจะล้างแค้นให้พ่อ แม้ในตอนสุดท้ายแร็กนาร็อกจะร้องขอชีวิตกับเควิน แต่เควินก็เลือกสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ ด้วยการปล่อยให้แร็กนาร็อกหลุดลอยไปในอวกาศ เพื่อปิดบัญชีแค้นให้กับพ่อ ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องส่วนนี้เนี่ยเป็นในเรื่องก่อนที่จะมีการสร้างภาค Omniverse ทุกอย่างในเรื่องจึงเป็นความจริง รวมไปถึงเรื่องพ่อของเควินด้วยนั่นเองครับ อันดับที่ 18 Alien X ปะทะลูเตอร์ ในตอน Weapon 11 Part 1 เรื่องราวของเบนที่ต้องปะทะกับพวกลูเตอร์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเควิน โดยหนึ่งในเอเลี่ยนที่เบนนำออกมาใช้ก็คือ Alien X ครับ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงที่ปกติ Alien X เนี่ยแทบจะไม่มีซีนต่อสู้ที่ทำให้เราได้เห็นความเทพกันชัดๆเลย แต่ EP นี้จะพิเศษหน่อยเพราะเป็นช่วงหลังจากที่เบนปลดล็อกการควบคุมของ Alien X แล้ว จึงมีซีนที่ทำให้เราได้เห็น Alien X โชว์ skill ต่อสู้ที่เรียกได้ว่า 10 รุม 1 ก็ไม่มีหวั่นครับขอบอก อันดับที่ 17 เบนวอลในตอน And Then There Was Ben การต่อสู้ในช่วงศึกระหว่างไทม์ไลน์ที่เรียกว่าตะลุมบอลกันมั่วซั่วเลยครับ แต่มันก็เท่ตรงที่เราจะได้เห็นเบนในไทม์ไลน์ต่างๆ ทั้งฝั่งที่ดีและฝั่งที่ชั่วร้ายมาสู้กัน ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีออมทริกซ์เป็นของตัวเอง เป็นการรวมพลังของเบนในแต่ละไทม์ไลน์ที่น่าจดจำเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 16 ฟีดแบ็กปะทะมาแวร์ในตอน Showdown Part 2 หลังจากที่เบนในร่างเวบิกถูกมาแวร์กลืนเข้าไป จนดูเหมือนว่าเบนจะเป็นฝ่ายแพ้ ซึ่งเบนก็ได้พบกับจิตสำนึกของตัวเองในอดีต และทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันทำให้เบนได้เข้าใจและให้อภัยตัวเอง จนปลดล็อกฟีดแบ็กกลับมา หลังจากที่เบนไม่เคยนำฟีดแบ็กมาใช้เลย เป็นเวลานานถึง 5 ปี มาแวร์ที่อยู่ในร่างเติมทูก็ดวลพลังวัดกันตรงๆกับฟีดแบ็กแต่แน่นอนครับว่าฟีดแบ็กเนี่ยน่าจะเป็นตัวบั๊กของเซิร์ฟเพราะงั้นมาแวร์ที่ไม่ว่าจะเติมมามากขนาดไหน ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ถ้าต้องมาเจอกับตัวบั๊กอย่างฟีดแบ็กเนี่ย อันดับที่ 15 Ben10 Thousand ปะทะเควิน 11 Thousand ในตอนเคนเทนแฟนๆ Ben10 คลาสสิกน่าจะคุ้นเคยกับ EP นี้เป็นอย่างดี กับเรื่องราวในอีกไทม์ไลน์ของเบนวัย 42 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อ Ben10 Thousand ที่ตอนนี้ก็มีลูกชายสุดที่รักวัย 10 ขวบอย่างเคนนี่ ซึ่งในซีนสุดท้ายเบนได้เสียท่าให้กับเควิน 11 Thousand ร่างกายพันฟิวชั่น จนเคนนี่ต้องเข้ามาช่วยพ่ออย่างเบน แน่นอนครับว่าเคนนี่ก็ถูกเควินเล่นงานไปอีกคน เบนที่เห็นลูกหัวแก้วหัวแหวนถูกทำร้าย จิตวิญญาณความเป็นพ่อมันก็ปะทุขึ้นมาทันที เบนได้แปลงเป็นเวบิกต่อยเควินแบบไม่ยั้งจนเควินเนี่ยน็อกคากำปั้นเวบิกกันเลยทีเดียว อันดับที่ 14 เบนปะทะดิสคอร์ในตอน The Purge หนึ่งในซีนเอาจริงของเบนในระหว่างที่ปะทะกับดิสคอร์ซึ่งเบนบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการดวลอย่างมีเกียรติ เบนจึงเลือกที่จะใช้ Ultimate Spider Monkey แทนที่จะใช้เอเลี่ยนระดับเทพอย่างเวบิก เบนต้องการให้ดิสคอร์ปล่อยพวกเอเลี่ยนที่ถูก Forever Knight กดขี่ไป เพราะถ้าไม่ทำเบนก็พร้อมที่จะปิดบัญชีดิสคอร์ทันที ทั้งสีหน้า น้ำเสียงและท่าทาง แสดงให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าเบนไม่ได้พูดเล่นๆแน่นอน อันดับที่ 13 อัลบิโดปะทะเบนในตอน The Final Battle Part 1 เป็นซีนที่เบนต้องดวลตัวต่อตัวกับคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้ออย่างอัลบิโด แต่มันจะไม่สมน้ำสมเนื้อก็ตรงที่เบนนั้นใช้แค่ Omnitrix แต่พี่อัลบิโดเขามี Ultimatrix นี่แหละ มันเลยกลายเป็นการต่อสู้ของฮิวมังกซอร์กับ Ultimate Humungousaur ที่บอกได้คำเดียวว่ายับสิครับ Ultimate Humungousaur มีขีปนาวุธจัดเต็มขนาดนั้นฮิวมังกซอร์ก็กลายเป็นแค่เป้าซ้อมยิงดีๆนี่เอง แต่ซีนนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความห่างชั้นของร่างเอเลี่ยนปกติกับร่าง Ultimate ได้อย่างชัดเจนเลยครับ อันดับที่ 12 ดูโอเบนปะทะ Ultimate เอ็กเกกอร์ในตอน The Forge of Creation เมื่อพวกเบนเดินทางไปยังขุมอุบัติพลังเนรมิตเพื่อพยายามหยุดยั้งแผนการของเอ็กเกกอร์ที่คิดจะครอบครองพลังของ Celestial Sapien ด้วยความที่เหนือจินตนาการของขุมอุบัติพลังเนรมิตทำให้เบนวัยรุ่นได้พบกับเบนวัยเด็กจากภาคคลาสสิกซึ่งทั้งสองก็ร่วมมือกันในการต่อสู้กับ Ultimate เอ็กเกกอร์โดยถึงแม้ทั้งคู่จะพ่ายแพ้แต่ก็ชนะใจคนดูอย่างผมเลยล่ะครับกับการได้เห็นเบนทั้งสองเวอร์ชันที่ดูเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่แล้ว แต่ก็สามารถสู้ร่วมกันได้อย่างเต็มที่เลย อันดับที่ 11 เบนปะทะเควินและวิลแก๊กซ์ในตอน Black Wave of Vengeance หลังจากที่เบนหลุดเข้าไปในมิตินอลพร้อมกับเควินและวิลแก๊กซ์มันก็เลยเกิดเหตุการณ์2รุม1ขึ้น โดยต้องบอกก่อนเลยครับว่าทั้งเควินร่างกายพันฟิวชั่นกับวิลแก๊กซ์เนี่ยไม่ใช่วายร้ายปลายแถวที่จะสู้ด้วยง่ายๆ แถมพวกพี่แกยังจับมือกันอีก เนื้อเรื่องเลยต้องทำการ buff เบนสักหน่อย ด้วยการให้เบนใน EP นี้สามารถปลดล็อก Omnitrix ได้ทำให้เบนแปลงเป็นเอเลี่ยนได้อย่างอิสระทำให้เราได้เห็นว่าแม้จะโดนรุมแบบ2ต่อ1แต่เบนก็ไม่มีหวั่นเลยสักนิด แถมพี่แกยังมีไหวพริบในการเลือกใช้เอเลี่ยนที่ไม่ธรรมดาเลยครับ อันดับที่ 10 ทีมเบนปะทะวูโดนาในตอน What Are Little Girl Made Of เจอศัตรูปกติธรรมดากันมาเยอะแล้ว คราวนี้มาเจอคู่ต่อสู้ระดับเทพกันบ้าง กับเรื่องราวที่ย่าวูโดนามาคุยกับเควนเรื่องที่จะพาเควนไปฝึกฝนการเป็นแอนโดไดที่แท้จริง แต่เมื่อเควนปฏิเสธย่าแกก็เลยหัวร้อนนิดหน่อย ตามประสาวัยรุ่นไฟแรง เบน เควนกับเควินเลยต้องร่วมมือกันอย่างสุดกำลัง ในการหยุดย่าวูโดนาในร่างแอนโดไดโดยทว่ากันตามสภาพแล้วเนี่ยไม่มีใครงัดย่าแกได้เลยครับ ซึ่งมีการเปิดเผยในตอนท้ายว่าย่าแกแค่แกล้งหลานๆเล่น ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร นี่ขนาดย่าแกแค่แกล้งเล่นไม่ได้เอาจริงอะไรนะครับเนี่ย3คนลุมก็ยังเอาย่าแกไม่ลงเลย อันดับที่ 9 Ultimate Ben ปะทะอีออนในตอน Ben 10,000 Returns เรื่องราวการเปิดตัวของ Ben 10,000 ในภาค Ultimate Alien ที่มาพร้อมกับร่าง Ultimate โฉมใหม่ ด้วยการใช้พลังของเอเลี่ยนโดยที่ไม่ต้องแปลงร่าง ถ้าจะมองว่ามันเท่มันก็เท่แหละครับ แต่ถ้าจะมองว่ามันแปลกมันก็แปลกดีอะนะ แต่เอาเป็นว่าพลังของ Ultimate Ben เนี่ยก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับวายร้ายระดับพลังเวลาอย่างอีออนเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 8 Ultimate Echo Echo ปะทะ Ultimate Kevin ในตอน Absolute Power Part 2 ถ้าพูดถึงฉากสู้สุดเดือด ไม่มีฉากนี้ไม่ได้จริงๆครับ กับฉากที่เบนในร่าง Ultimate Echo Echo ปะทะกับ Ultimate Kevin ที่เสียสติแบบกู่ไม่กลับแล้ว ซึ่งเป้าหมายของเบนไม่ใช่การมาคุยหรือเจรจาครับ แต่งานนี้พี่แกตั้งใจมากำจัดเควินด้วยมือของพี่แกเอง เพราะเบนคิดว่าเควินตอนนี้มันเก็บเอาไว้ไม่ได้แล้วล่ะ ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน คือการกำจัดเควินทำให้เบนไม่มีการออมมือ หรือลังเลใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายเควินก็โดน ulti อย่างท่า Sonic Doom ปิดฉาก ขนาดเควินลงไปนอนกองกับพื้นแล้ว พี่เบนก็ยังจะซ้ำศพให้มันรู้แล้วรู้รอด เรียกว่าซีนนี้เนี่ยพี่เบนเขาของจริงจัดเลยครับ อันดับที่ 7 เควนปะทะชามแคสเตอร์ ในตอน In Charm's Way กับเรื่องราวความอิจฉาของชามแคสเตอร์ที่มีต่อเควนเพราะชามคิดว่าเธอพยายามฝึกฝนแทบตาย แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไง เธอก็ไม่สามารถมีพลังเวทที่มากมายเท่าเควนได้ ชามก็เลยคิดแผนที่จะแย่งชิงพลังมาจากเควนตรงๆเลย มันเลยเกิดเป็นซีนประลองเวทอย่างกับในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่บอกได้เลยว่าเซ็กซี่เร้าใจผมมากๆครับ ซีนนี้ผมอยากจะยกให้เป็นอันดับหนึ่งด้วยซ้ำติดตรงที่ชามนั้นแพ้นี่แหละ อันดับที่ 6 เบนปะทะอัลบิโดในตอน Good Copy Bad Copy EP นี้เป็น EP แรกที่ได้มีการเปิดตัวอัลบิโดซึ่งในซีนสุดท้าย เราจะได้เห็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อของจริง ระหว่างเบนกับอัลบิโดเพราะทั้งคู่ใช้ Omnitrix เหมือนกัน ไม่มีใครโกงใคร แล้วก็เป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมากๆครับเพราะทั้งคู่ต่างก็มีไหวพริบในการเลือกใช้เอเลี่ยน แก้ทางกันไปมา แบบกินกันไม่ลงเลย จนถึงกับต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นร่างคน แล้วก็วิ่งมาซัดหน้ากันตรงๆแทน งานนี้เอเลี่ยนไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวน่าจะรู้ผลเร็วกว่าครับ อันดับที่ 5 เบนปะทะเควิน ในตอน Flame หลังจากที่เควินแกโชว์ความเกรียน ด้วยการแปลงเป็นเอเลี่ยน ไปก่อเรื่องก่อราวไว้มากมาย เพื่อที่จะโยนความผิดมาให้เบน เบนก็เลยต้องมาคิดบัญชีแค้น โดยทั้งคู่ได้ต่อสู้กันบน location ยอดฮิต อย่างสะพานโกลเด้นเกต เบนในร่าง Four Arms ต้องปะทะกับเควิน ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเอเลี่ยนได้หลากหลายกว่า ทั้งไดมอนด์เฮด ฮีทบาสหรือสติงไฟแต่เควินก็ยังเอาเบนไม่ลงอยู่ดีจนสุดท้ายพี่แกก็หมดพลังกลับเป็นเควินร่างมนุษย์ เบนก็เลยมีโอกาสที่จะปิดบัญชีเควินได้แบบสบายๆ แต่เบนก็เลือกที่จะปล่อยเควินไป พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยคำคมสุดจี๊ดว่าไม่อยากเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ จนทำให้เควินถึงกับโกรธจัด ปลดปล่อยร่างกายพันธุ์ฟิวชั่นออกมาเป็นครั้งแรก แต่สุดท้ายก็ถูกพวกลัดช็อตยิงตกน้ำไปซะอย่างนั้น เกิดเป็นเควินนี่น่าสงสารจริงๆครับ อันดับที่ 4 เบนปะทะวิลแก๊กซ์ในตอน Vengeance of Vilgax Part 2 EP นี้จะเป็น EP ที่เล่าเกี่ยวกับความแค้นของวิลแก๊กซ์ที่ตั้งใจจะมาล้างแค้นเบน แต่พี่แกก็ไม่ได้มาท้าตีท้าต่อยแบบนักเลงทั่วไปนะวิลแก๊กซ์มาพร้อมกับกฎการประลองที่ถูกต้องตามกฎหมายอวกาศ โดยการท้าสู้กับตัวแทนของดาวแต่ละดวง ถ้าชนะก็ได้ดาวดวงนั้นไปเลย ง่ายไหมล่ะ ซึ่งวิลแก๊กซ์ก็เป็นผู้ชนะที่ไร้พ่ายมากว่า 10 ดวงดาว และคู่ปรับของวิลแก๊กซ์ซึ่งเป็นตัวแทนของดาวโลก ก็คืออริเก่าอย่างเบน ในช่วงแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าวิลแก๊กซ์จะได้เปรียบจัดๆเลยครับ ใช้ดาบฟันโคมาสโตนจนแตกละเอียด แต่พอเบนกลับมาในร่างไดมอนด์เฮดเฮียวิลแก๊กซ์แกก็โดนยำเละซะอย่างนั้นเลย อันดับที่ 3 เบนปะทะเควนในตอน Absolute Power Part 1 กับอีกหนึ่งซีนต่อสู้สุดจริงจัง ระหว่าง 2 ตัวละครหลักที่เดินทางร่วมกันมาตั้งแต่ภาคคลาสสิก อย่างเบนกับเควนซึ่งเบนจริงจังมากกับเป้าหมายในการกำจัดเควินที่คลุ้มคลั่ง เควนที่พยายามจะเจรจาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลจึงต้องใช้กำลังเพื่อขวางเบนเอาไว้ ผลสุดท้ายเบนก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะเบนมีเป้าหมายที่แน่วแน่และชัดเจน ไม่ยอมอ่อนข้อ แม้คนที่มาขวางจะเป็นเควนก็ตาม ต่างจากเควนที่อยากจะหยุดเบน แต่อีกใจก็กลัวที่จะเผลอทำร้ายเบน ผลก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เราได้เห็นครับ อันดับที่ 2 เบนปะทะวิลแก๊กซ์ในตอน Secret ฉากต่อสู้ระดับตำนานของ Ben10 กับการพบกันครั้งแรกระหว่างพระเอกกับวายร้ายตลอดกาลของ Ben10 อย่างเบนกับวิลแก๊กซ์ซึ่งวิลแก๊กซ์ที่โผล่มาตอนนี้เฮียแกดูเป็นตัวร้ายที่เทพมากครับ ให้อารมณ์แบบว่านี่มันตัวร้ายที่เบนไม่น่าจะมีทางเอาชนะได้ ยิ่งซีนที่สู้กันบนเขารัชมอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีนโชว์ความเทพของวิลแก๊กซ์เลย ก่อนที่หลังจากนั้นก็นะ อย่างที่เรารู้ๆกันนั่นแหละครับ มาถึงอันดับที่ 1 ซึ่งถ้าพูดถึงฉากต่อสู้สุดดุเดือด ถ้าใครที่เป็นแฟนภาค Omniverse ก็คงไม่คิดถึงฉากนี้ไม่ได้จริงๆครับ กับการปะทะกันของ Alien X กับ Galactic Gladiator ในตอน Universe vs Tennyson ที่เป็นการต่อสู้กันระดับจักรวาล ด้วยพลังระดับ cosmic ในเมื่อไม่มีเอเลี่ยนธรรมดาธรรมดาตัวไหนของเบนที่จะมางัดกับพี่ Galactic Gladiator ได้ เบนจึงต้องนำเอเลี่ยนที่มันสูสีกันหน่อย อย่าง Alien X ออกมาใช้ โดยตอนแรก Alien X ก็โดนยำอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ แต่พอเบนใช้ trick ปลดล็อกข้อจำกัดด้านบุคลิกได้ เบนที่ควบคุม Alien X ได้แบบ 100% ก็หวานหมูเลย ด้วยความที่ Celestial Sapien นั้นมีพลังที่เทียบเท่ากัน เมื่อต้องต่อสู้กัน มันจะเป็นการต่อสู้ที่วัดกันด้วยกึ๋นและไหวพริบ ใช้พลังในการแก้ทางกันไปมา และแน่นอนว่าเบนก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะเบนมีไหวพริบที่เฉียบคมกว่า จนบุคลิกในตัว Galactic Gladiator ตัดสินใจไม่ทันกันเลยทีเดียว เรียกว่าต่อยกันจนดาวแตก แถมขยายร่างจนใหญ่กว่ากาแล็กซี่ อย่างกับดูดราก้อนบอลไปพร้อมๆกับกุเรลาการยังไงอย่างนั้น เวอร์วังขนาดนี้ก็เอาอันดับ1ไปเลยครับ เอาละก็จบไปแล้วนะครับ กับ 26 อันดับการต่อสู้สุดดุเดือด อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นครับ ว่าทั้ง 26 ฉากเนี่ย เป็นแค่ฉากที่ผมคัดมา จากความรู้สึกส่วนตัวของผมเองล้วนๆเลย ซึ่งอาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคน และอาจจะมีบางฉากที่เพื่อนๆคิดว่าดุเดือดไม่แพ้ใน list นี้ ซึ่งหากมีฉากไหนที่เพื่อนๆชื่นชอบ ทั้งใน list นี้และที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ก็นำมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดผมก็นำมาจากในการ์ตูนเว็บแฟนดอม ส่วนภาพและวิดีโอทั้งหมดเนี่ยผมก็นำมาจากการ์ตูน Ben10 ใน HBO Go ครับ ก็เช่นเคยครับ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องกันด้วยนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้เลย สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็ฝากติดตามกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน RosinantE TV สวัสดีครับ